สบายดีตอนเช้าวันเสาร์จ้ะทุกคน เบิ่งดอกไม้ นี่ หอมดอกผักอีฮีน ดอกผักอีฮีนเด้อพี่น้อง สวยงาม ผักขะแยง สิเห็นเงาเจ้าของ หาสิจิ้มดินแล้ว มีลูกขี้คันคากอยู่ในกระถางผักขะแยง อันนี้หากเอามาบงใส่ เบิ่งพี่น้อง มะเขือข่อยกำลังเป็นดอกขาวกกโพกอยู่เบิ่ง เมื่อคืนนี่กวางมาจัดการ เรียบร้อย เหลือแต่ตออีกแล้วสิตายแล้วต้นนี้ รอบที่สามแล้วนี่มันมากินน่ะ เนี่ย เบิ่ง ดอกกำลังเต็ม โพดโพข่อยสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้นั่น เบิ่งมะเขือกำลังเป็นพี่น้อง กวางคือมาบุกสวนข่อยแล้วนี่ นี่มะเขือใหญ่ เขือใหญ่เขือข้างกบบ้านเฮา นี่ เบิ่งนี่ ผลงานต้นนี่บักงามๆเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เจ็บใจบ่ เห็นแต่ตอ กำลังเป็น จะได้กินบ่นี่ พี่น้องช่วยข่อยแด่เอาหยังมาไล่กวาง โอ้ เมื่อย หมดแรง หมดแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งผลงาน ฝนบ่ตกมันก็เลยมากินในสวนเฮา สิเฮ็ดจั่งใดดี คิดซอยแหน่พี่น้อง มะเพ็ดก็กำลังเป็น เบิ่งมะเพ็ดพี่น้อง ดกคัก ต้นน้อยๆ แต่ว่าหมากหลายๆ นี่ นี่ สวยงาม หมากขาวกกโพกอยู่ หมากเพชรมันก็กินคือกันเด้อพี่น้องนี่ ต้นนี้ มันสิกัดปลายๆ พอถ้ามันกัดลงไปเลิกมันถึกหมากมันมันก็สิเผ็ด แต่มะเขือหั่นติ สิเฮ็ดจั่งใดดีละบาดนี้พี่น้องเอ้ย ซอยข่อยแด่ เบิ่งมะเขือข่อยกำลังเป็น ปีนี้มะเขือใหญ่ก็ยังเป็นปุ่มละสามพู้นพี่น้อง มันสอดลงมันจั่งใดก็บ่รู้ <laughs> ก้าใกล้กัน สิกลายเป็น เป็นหลายหั้นนะ ก็เลย นี่ ขวัญเดียวนี่ สามหน่วย มีเบี้ยมักละกอหรือว่าต้นมักฮุง เดี๋ยวสิจิ้มไปใส่ถังอยู่ พอมีต้นหนึ่งข้อยจิ้มไปแต่เดือนแล้วนี่ นี่ใหญ่แหละ นี่ ต้นมักละกอ สาลีพี่น้อง มาพามาเบิ่งสาลี ใกล้สิได้กินแล้วเด้อ สาลีสะลอย ว่ามักสะลอย แต่ตอนนี้มันบ่เป็นสะลอยเลยเด้อ มันใหญ่แฮง หนวดเริ่มยุบไปรอบแรกแล้วนี่ ถ้ามันหนวดมันยุบรอบที่สอง เราก็สิได้กิน นี่ไผคอหมากผักไส้ติดต่อมาเด้อพี่น้อง เพจ No Kitchen รีบเมสเซจมาเด้อ เบิ่งสิให้เบิ่งนี่ หมากดกแฮงปีนี้ เห็นบ่พี่น้อง นี่ สวยงามสดจากเครือ ติดต่อมาเด้อ ไผชอบไผมักกินหมากผักไส้ นี่ ถือกลักไปแล้ว เหลือแต่ควัน นี่ พาเลาะสวนกันพี่น้อง พาเลาะชมสวนตอนเช้าก่อน มันสิเข้าตะนางไง นี่ ชีวิตชาวสวน ชีวิตชาวสวนอยู่อเมริกา อย่าให้อยู่บ้านเฮาเด้เนาะ มันสิเหลือมาเข้าสวนข้อยบ่กวางนะ อยากรู้คือกันว่ะ นี่หมากผักไส้ หมากผักไส้บ้านเฮา หมากผักไส้น้อยบ้านเฮา มักแตง ตายไปหลายเครือพี่น้อง นี่ แตงกวา แตงกวาขาวเลยพี่น้อง นี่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  สวยสดงดงาม อวบอันพอดีกิน เดี๋ยวมื้อแลงสิปิดอยู่ เบิ่ง เครือตาย เหลือเครือเดียวต้นนี้ ภูมินี้ก็เหลือเครือเดียว เดี๋ยวสิได้มาลอกออกเลย ลอกเครือที่มันแห้งออก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสาลี มันกลายเป็นอัน มะข้าวโพดเลยเนี่ยนะ เบิ่ง มาออกเม็ดอยู่ห่วงดอก แปลกบ่พี่น้อง มีสองต้น อีกต้นหนึ่ง จะเรียกอันยังนะ ข้าวโพดสาลี <laughs> นี่เครือหมักถั่ว ที่ปลูกเป็นย่อมๆไว้อยู่แถวนี้ ข้างมันว่างพอดี อุตส่าห์เฮ็ดข้างอย่างดีนี่ เดี๋ยวเก็บหมักสาลีออกก็ กวางก็สิมานวลเครือหมักถั่วข้อยเด้บาดนี้ เมื่อยนำกวางเด้พี่น้องเอ้ย สิให้เบิ่งสวนสาลี นี่ นี่ เมื่อกี้นี่เลาะทางในมันเด้พี่น้อง เลาะทางใน เลาะเฮือน ก็สิปลูกสาลีอ้อมไว้ คันบ่ซั้นเครือหมักแตง เบิด เซ็ตกวางเลย เดี๋ยวพามาเบิ่งสวนถั่ว ก่อนเข้าสวนถั่วชมดอกไม้สวยๆก่อนพี่น้อง นี่ ดอกอัญชัน ดอกอัญชันของแท้พี่น้อง มันสิบานตอนเช้าสวยงาม สวยงาม น่าสิซื้อตัวสีพิงค์มาปลูกปนกันนะ นี่พี่น้องเบิ่ง ผลงาน แถวนี้กวางสิเข้ามาบ่ได้ ถ้ามองได้กวางเข้าได้ฮะ โอ้ย บ่อยากสิวาดภาพ เดี๋ยวค่ายแรงสิมาเก็บหมากแตงไปกินกับก้อยปลา เดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดก้อยปลา นี่พี่น้องสิให้เบิ่ง ติดเฉยเด้อ เครือหมากน้ำข่อย ลกมาแต่บ้านม่อมแม่ เอามาแต่บ้านแม่ เป็นเครือยาวมาแบบนี้เลยได้นี่ แต่ข่อยก็มาฝังลงดินจุ๊บ นี่ ขอติดให้ในเด้อ ติดเฉยเด้อ เด้หมากยังเขียวอยู่ นี่ยอดมันตั้งขึ้นแล้ว แสดงว่ามันติดพี่น้องเอ๋ย นี่อีกหมากหนึ่ง ตอนนี้กำลังทนุถนอม ถนอมเหงาอยู่ นี่ก็คือยานาง ข้อยลองเสียบเบิ่งยานางปีนี้ ต่อไปสิเป็นแม่ค้าเสียบต้นไม้ขายเลยเด้อพี่น้อง ยานาง นี่ ข้อยเสียบได้สองอาทิตย์แหละ ใบยังเขียวอยู่ แสดงว่าสิติดอยู่เด้นี่ แต่ยังบ่เห็นยอดขึ้นมาเถื่อ แล้วก็เป็นเครือมันบ้านเฮา เครือมันม่วงพี่น้อง หลายคนก็สิรู้จัก ถ้าเป็นชาวไร่ชาวสวนก็สิรู้จักเนาะ บ้านนอกบ้านนา มะเขือเคียข่อยมันอยู่ห่มโพดมันก็เลยบ่งาม ต้นนี้โอเคอยู่ ต้นนี้ยังเขียวอยู่ กระต่ายเข้ามาเสยได้นี่นะตานาง นี่ โอ้หมากหล่น เดี๋ยวพาเบิ่งถั่วจักหน่อยพี่น้อง นี่ ถั่วข้างกำลังเป็น ถั่วข้างกำลังเป็นเด้อพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ของออาหารโปรดกวางคือกันเด้นี่ แต่ว่าข้อยเฮ็ดรั้วไว้มันเข้ามาบ่ได้ซื่อๆ นี่ ถั่วข้างเป็นแล้ว นี่ ถั่วข้างข้อยเป็นแล้วพี่น้อง นี่ก็คือถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มนี่งามๆปีนี้ หน่วยใหญ่ยาวคือกัน หน่วยใหญ่อวบอันยาว อวบๆอันนั้นสงสัยสิได้เอาตะนางไปล้อมมัน มะเขือข้อยไว้อยู่ บ่ซั้นนี่กวางจัดการเบิดแหละ สิได้ไปซื้อหลักอัน ซื้อเหล็กตัวนี้เอามา เสียบอ้อมสวนมะเขือ เสียเงินอีกแล้ว เฮ็ดสวนนี่บ่แล้วบ่เลิกเด้อพี่น้อง เสียเงินเบิดปีเด้ ยานาง ยอดผักตำลึงหรือว่าตำนินน่ะ ยอดใหญ่อวบอัน สวยงาม นี่พี่น้อง ถั่วพุ่ม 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 สวยงาม หน่วยใหญ่ๆ ยาวๆ อ้วนๆ สิเก็บไปใส่ก้อยปลาอยู่ ซื้อซี้นปลานิลมาสิเฮ็ดก้อย กินกับหมากแตง แตงอ่อนๆ แล้วก็หมากผักไส่ เบิ่งหมากผักตำนิลพี่น้อง นี่พอดีไปลวกส่ำนี้พอดีแซ่บ ไผเคยกินบ่พี่น้อง ลวกผักตำนิล ลวกหมากมันนะ เบิ่งยอดมันนี่ หากะเด็ดไปหว่างสามมื้อ เด็ดไปมื้อวันพุธ เบิ่งมันแตกขึ้นมาอีกละ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ให้เบิ่งอีกรอบ ให้น้ำลายไหลนำอีกรอบพี่น้อง แตงกวาพอดีกินได้นี่ หน่วยส่ำนี้พอดี กิน ถ้ามันใหญ่กว่านี้มันสิแก่โพด ถ้าเขาปิดขายเขาก็สิให้ใหญ่กว่านี้อยู่ ถ้าปิดกินเราต้องกินอ่อนๆ ในยังน้อยๆ จึงแซ่บ โอเคพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า พาเลาะสวนตอนเช้า เบิ่งกวาง โอ้ย ข้อยอยากหายนำ มะเขือข้อยกำลังเป็น บ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ในเด้อพี่น้อง กดติดตามช่อง YouTube <coughs> ให้นำแน่ โอเค บ๊ายบาย